หนึ่ง
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเบลอีกแล้วนะคะ ในช่อง Bellie Belle ค่ะ <coughs> เสียงไม่ได้เลยเนาะ <coughs>
สามสี่
สวัสดีค่ะ <coughs>
เครื่อง
ฮัลโหล ฮัลโหล test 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 อ่าเสียงใสแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเบลอีกแล้วนะคะ ในช่อง Bellie Belle ค่ะ วันนี้นะคะเบลจะพาทุกคนไปภูทับเบิกค่ะ ตามชื่อคลิปเลยเราจะไปภูทับเบิกนะคะ ไปชมทะเลหมอก เพราะว่าช่วงเนี้ยเข้าหน้าฝนแล้ว ถ้าฝนตกอ่ะตอนกลางคืนแล้วตอนเช้าเนี่ยหมอกจะสวยมากเป็นทะเลหมอกนะคะ ก็เลยจะไม่รู้ว่าเราจะได้ชมแบบสวยๆไหมนะ แล้วก็ อย่างเงี้ยเราจะไปไหว้พงไหว้พระแล้วก็ขอให้แบบคืนนี้ฝนตกนะ ไม่เอาตกกลางวันนะ เอาตกคืนนี้เท่านั้นตอนเราหลับ พอเราตื่นมาปุ๊บฝนหยุดทะเลหมอกสวยๆตื่นมาตอนเช้า ฟินมากนะคะป่ะเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปซื้อขนมซื้ออะไรกินก่อนนะ เพราะว่าเราต้องตุนเสบียงไว้นะจ๊ะ ทุกคนตอนนี้เรามาขึ้นมาถึงยอดแล้ว คือตอนนี้หมอกเยอะแบบเยอะมากๆ คือแทบจะมองไม่เห็นทางอะทุกคน เมื่อคืนฝนน่าจะตก เขาบอกว่าตกทุกวันเลย ช่วงนี้คือตกทุกวัน วันนี้เลยหมอกหนามากๆนะทุกคน มันสวยมากอะแต่ว่าคือถ้าถ่ายไปตอนเช้าอะทะเลหมอกอะถ้าเกิดมันหมอกเยอะเกินไปมันก็จะไม่ค่อยสวยเนาะ เพราะมันไม่เห็นอะไรเลย ถ้าเป็นทะเลแบบเป็นชั้นๆนะมันจะสวยมาก
แป๊บนึงนะ
แล้วตอนนี้เราจะพาทุกคนไปชมวิวตอนนี้นะคะ
จอดให้มันไอ้นี่ก่อน
ตอนนี้ก็คือประมาณแบบ บ่ายโมงได้แล้วแต่หมอกเยอะมาก
อืม
บรรยากาศดีมาก แล้วก็คือข้างทางก็จะแบบมีแบบเพจต่างๆมาถ่ายรูปมาทุกคน
จอดไปก่อนแล้วกัน
ก็ยิ้มทุก ยิ้มทุกโค้งไปเลย เพราะว่าไม่รู้เห็นไหม ไม่เห็น ไม่รู้ว่ากล้องเขาจะเห็นเราไหม ก็ยิ้มไปก่อน เผื่อเผื่อเขาติดเราจะได้สวยๆนะไปไปดูไปดูวิวกันจ้า โอ้ เหมือนอยู่ในตู้เย็นอะ
อยู่ในตู้เย็นช่องฟิตเหรอ
เหมือนอยู่ช่องฟิตอะ หมอกหนามากไม่เห็นอะไรเลยข้างล่าง หมอกเยอะมาก ข้างบนอากาศเย็นๆไม่ร้อน ถ้าลมพัดก็คือเย็นเลย
แค่นี้แหละ
กลางคืนน่าจะหนาวมาก นี่คือหมอกของเราในวันนี้ ตอนบ่ายโมงนะจ๊ะ อากาศดีอ่ะ
นี่ลมมา
ไม่หนาวเกิน ถ้าเกิดมาช่วงหน้าหนาวมันจะหนาวมาก แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบเย็นๆ ลมเย็นๆ
ไปไหนต่อ
ไปไหว้พระ เดี๋ยวเราจะไปวัดป่าภูทับเบิก
ที่ เออ
ถึงวัดป่าภูทับเบิกแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้คือแบบต้องเดินขึ้นไปนะ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเล็กน้อยนะคะ <laughs> เหมือนเดินขึ้นเขานิดนึง
ไปให้ถึงเจดีย์
ปวดขา <laughs> ไม่ค่อยออกกำลังกายก็อย่างเงี้ยแหละหยิบอีกแล้วจ้ะไป
อาจารย์เบล หนึ่ง
ได้เลขเดียว
ใส่ลงไป
ไม่รู้เราจะซื้อเลขเดียว
เอาสองเลขไง หนึ่งสาม หนึ่งสาม
ก็หนึ่งสามหรือเจ็ดสาม
แล้วแต่ ไม่ออกความคิดเห็นละ
เมื่อกี้จับได้หนึ่งสามใช่ไหมแต่ว่าหนึ่งก็เป็นเจ็ดได้อุ้ยน้ำอะไร
ฝนตกฝนตก
หนึ่งก็เป็นเจ็ดได้ก็เลยซื้อเจ็ดสาม
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ชนะสิชนะสิ
ฉันนะสิ ไปแล้วฝนลงแล้ว
ถึงแล้วค่ะหมอกเยอะมากไม่เห็นอะไรเลยทุกคนเหมือนอยู่ในก้อนเมฆปะเนี่ยดูดิไม่เห็นอะไรเลยค่ะหมอกหนามากแล้วตอนนี้ฝนก็เริ่มตกนิดหน่อยนะคะขอให้ตอนเย็นไม่ตกเพราะว่าเราจะกินหมูกระทะตรงนี้ค่ะตรงนี้นะจะได้วิวแบบธรรมชาติธรรมชาตินะไม่อยากกินใต้ถุนนะอยากดูวิวด้วยแล้วก็กินหมูกระทะด้วยมันจะฟินมากที่นี่นะคะชื่อว่า Media House นะคะก็คือมันจะมีสองราคานะทุกคนก็คือ สองพัน เนี่ยจะไม่มีแอร์แต่ถ้าเกิด สองพันสามร้อย เนี่ยจะมีแอร์ด้วยซึ่งเราเลือกเป็น สองพันสามร้อย เพราะว่าเผื่อแบบกลางวันมันร้อนไงเพราะว่าช่วงนี้ไม่ใช่หน้าหนาวก็เลยเลือกเป็นแบบมีแอร์ด้วยนะคะ ซึ่งก็ก็ดีนะ เธอแนะนำถ้าเกิดว่าเพิ่มตังอีกสามร้อยได้แอร์ก็โอเค เพราะว่าตอนนี้มันไม่ได้หนาวไม่ได้เย็น ถ้าเกิดตอนนี้แบบ ไม่เปิดแอร์มันก็ไม่ได้เย็นนะทุกคนอืมเปิดแอร์ดีกว่า
ต้องเปิดประตูให้ลมเข้า
ใช้แอร์ดีกว่านะคะ เบลมาวันเอ่อวันพุธนะทุกคนก็เลยจะเป็นราคานี้ แต่ถ้าเกิดเป็น ช่วงวันหยุดอะศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย หรือวันหยุดนะคะตอนเลิกอาจจะแบบราคาขึ้นกว่านี้นะคะ ลองไป ดูในเพจใน Facebook อะไรเงี้ยได้ แล้วเขาก็จะมีไลฟ์ให้ดูทุกเช้าเลยนะ ไลฟ์แบบว่าดูหมอกอะไรเงี้ยว่าเออตอนนี้หมอกเป็นยังไงอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ไปดูในเพจได้ Media House ก็คือเจ้าของเขาชื่อมีกับชื่อเดียก็เลยเป็น Media House นะฮะ วิวสวยมากทุกคน ตอนนี้ก็คือหมอกเริ่มแบบมีความจางๆนิดนึงนะ เพราะว่ามีความเคลื่อนตัวของหมอกนิดหน่อย เพราะว่าอาจจะมีลม แล้วก็แดดเริ่มออกนิดหน่อยแล้วฮะ เริ่มมีแดดแล้ว เนี่ยก็เริ่มจะเห็นแบบต้นมงต้นไม้ข้างล่างแล้วนิดนึงนะ บรรยากาศตอนนี้คือแบบเย็น เย็น เย็นกว่าตอนบ่ายสองมากๆ ตอนเนี้ย ประมาณแบบสามสี่โมงแล้วอะ อากาศเริ่มเย็นมากๆแล้ว ขึ้นมาข้างบนเมื่อกี้ลมพัดหนาวมากขนลุกเลย
I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything. I messed up and I'm haunted.
ขึ้นมาข้างบนอีกแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือหมอกเริ่มแบบ หายแล้ว ก็คือสามารถมองเห็นข้างล่างแล้ว ข้างล่างเป็นแบบนี้ ซึ่งตอนแรกเป็นแบบหมอกขาวหมดเลย มองไม่เห็นอะไรเลย ตอนเนี้ยเริ่มเห็นแล้วว่าตรงเนี้ยเป็นป่าเป็นเขาเป็น อ่าบ้านคนตรงนี้นะ ตอนเย็นอากาศก็ยังเย็นเย็นอยู่นะ เย็นกว่าตอนบ่ายด้วย ตอนดึกๆน่าจะแบบสักแบบ ยี่สิบ สิบแปดองศาอะไรอย่างเงี้ย เย็นๆเลย แต่ก็ยังเปิดแอร์อยู่ดี แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกินหมูกระทะกันนะคะ สุขอุ้ยแสงสวยมากตรงนี้ ทุกคนคะหมูกระทะมาแล้วจ้า นี่ หมูกระทะของเรานะคะ อันนี้คือ ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทเท่านั้น เขาให้น้ำจิ้มขวดหนึ่งเลยเหรอ เออ เขาให้น้ำจิ้มมาขวดหนึ่งเลยอะ แล้ววิวนี้ หมูกระทะกับวิวนี้ อุ้ยสวยมาก
I can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better.
Girl, when I'm with you, she illuminates so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good, oh boy, I need her so bad in my life.
ทุกคนคะอิ่มมากแล้วคือเขาให้เยอะมากในชุดเนี้ยคือห้าร้อยมันมีชุดเดียวนะไม่มีแบบว่าชุดเล็กชุดใหญ่คือมีแค่เซตเดียวคือห้าร้อยบาทซึ่งห้าร้อยบาทเนี่ยกินไม่หมดเหลือกินสองคนเหลือมันเยอะมากและคือที่สังเกตมานะข้างข้างๆก็เหลือเขากินไม่หมดเหมือนกันเราก็กินไม่หมดคือมันเยอะมากทุกคนค่ะ โอ้ยแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็นอนแล้วพรุ่งนี้จะมาดูหมอกตอนเช้านะคะคือภาวนาให้วันเนี้ยฝนตกเพื่อที่พรุ่งนี้เราจะได้เห็นทะเลหมอกสวยๆนะคือถ้าฝนไม่ตกมันก็จะเป็นแบบหมอกแบบที่เรามาถึงอะที่มันจะแบบไม่เห็นอะไรเลยเป็นขาวๆแค่นั้นอะนะภาวนาขอให้ฝนตกคืนนี้ฝนตกฝนตกฝนตกเพื่อพรุ่งนี้จะมีทะเลหมอกสวยๆให้ทุกคนได้ชมกันนะคะตอนนี้ก็ขอตัวไปนอนก่อนแล้วบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ค่ะฝันดี Hi morning ค่ะทุกคนเช้าแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมหมอกตอนเช้านะคะ ว่าจะเป็นยังไง <laughs> อ่ะ ปะนี่จ้าอุ้ยอุ้ยหมอกกำลังมาพอดีเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่ให้ดูให้ดู นี่นี่พระอาทิตย์ขึ้นแล้วเฮ้ย <laughs> อะไรอะ
ทำอะไรอะ
หนาวเล่นเกมอยู่
มันไม่เล่นอินเทอร์เน็ต
ไม่มีเน็ตอะไม่มีเน็ต ไม่มี Wi-Fi อืม
ไปไหนต่อเนี่ย
เดี๋ยวรอหมอกมันแบบจางๆ เพราะว่าจะขับรถง่ายกว่า แล้วก็จะไปคาเฟ่ คาเฟ่แกะที่พี่จองกับคาเรนไป
ถ้าจอดได้
<laughs> เดี๋ยวคอยดูว่าจะได้ไปไหม หรือว่าจะไปที่อื่นนะจ๊ะ ขอเล่นเกมก่อนนะ
หมอกตอนนี้มันมันฟุ้งมาก
น่ารักอะ
อันเนี้ย อันนี้คืออะไร
<laughs> น้องมาแล้ว
เขารอกินอยู่
นั่นแหละต้องยกแครอทสูงๆนะครับ
<laughs>
ตามตามไม่ได้นะ
เบลถือไม่ได้แล้วล่ะ
เออ
แล้วเอากระเป๋าสะพายหลัง
นี่นี่นี่ถ่ายรูปกัน ทำไมเชื่องจังเลยอ่ะ ไม่สบายหรือเปล่าคะ เธอดูน้องคนนี้ดิ น้องคนนี้นอนหลับ เร็ว เอ๊ะ
เรียกดิเรียกดิ
เอ๊ะอุ้ยมาด้วยนะถ่ายรูปให้หน่อย
ดีมาก
โอ้ยน้องเจ็บเปล่า ทุกคนเมื่อกี้นะก็คือฟาร์มแกะแนะนำเลยนะว่าอย่าเอากระเป๋าไปคือน้องจะแบบ กระโจนใส่กระโดดใส่แล้วคือกระเป๋าเราอาจจะขาดหรือแบบเลอะเทอะได้นะแล้วก็เอากระเป๋าเก็บไว้ในรถเอาแค่โทรศัพท์มือถืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่ได้มีมันไม่ได้มีคาเฟ่หรืออะไรนะเพราะว่า มันไม่ใช่คาเฟ่อะคือแค่ถ่ายรูปแกะก็คือจ่ายตังข้างหน้าก็คือสแกนได้เลยเอาแค่มือถือกล้องอะไรเงี้ยถ่ายรูป ไปถ่ายแล้วก็คือต้องจับภาพให้ทันเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวน้องจะลุมเลยต้องจับภาพให้ทันถ่ายรูปให้ทันนะฮะเออจะได้ช็อตสวยๆบ้างฮาๆบ้างก็ ก็สนุกกันไป <laughs> เมื่อกี้ซึ่งไม่รู้ได้ช็อตอะไรบ้างนะแต่ว่าน้องแบบ กระโดดใส่ไม่ยั้งเลยจ้าก็เลยแบบเออโยนโยนเลยโยนให้น้องเลยเพราะว่าไม่งั้นน้องจะกระโดด หน้าขมำแน่นอนนะคะก็นี่เราก็จะกำลังจะกลับแล้วไม่รู้ว่าจะแวะไหนไหมนะเดี๋ยวรอดูอาจจะกินคงกินข้าวเดี๋ยวไปดูนะคะ ไปกินขนมจีน อยากกินขนมจีนมาก นี่ฮะขนมจีนสี่สิบบาทเป็นเจ็ดสีแล้วก็ไปตักน้ำยา พวกผักอะไรเงี้ยอีก ก็คือวันนี้นะคะสนุกมาก ไม่ใช่วันนี้สิ <laughs> คือบอกว่าทริปนี้สนุกมากๆนะคะได้มาพักผ่อนแล้วก็ได้แบบจอยๆปล่อยใจจอยๆไม่ต้องแบบเหนื่อยอะไรมากนะทุกคนคือชิลๆเลยไม่ได้มีกิจกรรมโลดโผนอะไรมากมายวันนี้มาพักผ่อนนะคะ ก็คือวันนี้เราก็จะกลับกรุงเทพแล้วนะคะ ทุกคนชอบคลิปนี้ไหมคะ อยากให้เบลแบบว่า เออ เออปรับปรุงตรงไหน เพิ่มเติมตรงไหน หรืออยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ มาพูดคุยกันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ขับรถก่อน
เนี่ย บ๊ายบาย ตอนนี้แวะมาเขื่อนป่าสักนะคะ จะมาถ่ายรูปสวยๆ แต่ว่าไม่รู้ว่ารถเขาลงไปยังไงอะทุกคนก็คือจอดตรงเนี้ย แล้วก็เดินมาถ่ายตรงรางรถไฟตรงนี้ แต่ข้างล่างสวยมาก แต่ไม่รู้ลงยังไงเหมือนกัน อืม ก็เลยอยู่ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวไปชมรูปสวยๆใน ไอ จี นะคะทุกคนปะ
เออ